สมัยพุทธกาล มีผู้ชายอยู่คนชื่อนายธรรมพาธิกะ แกเป็นคนหน้าตาค่อนข้างน่าเกลียดน่ากลัวใครเห็นหน้าแกเนี่ยโอ้ย ไม่ชอบอะตาเหลือกนอกจากเหลือกแล้วยังเหลืองนะ เคราแดงขึ้นเต็มหน้าเลย ใครเห็นหน้าแก ถ้าเป็นในป่านี่วิ่งกันป่าราบอะใครๆก็เรียกแกว่าไอ้เคราแดง คือตามพาธิกะนี่แปลว่าเคราแดงก็มีอาชีพในการฆ่าคนแต่ไม่ได้เป็น เพชฌฆาตรับจ้างนะแกเป็นเพชฌฆาตฆ่านักโทษ นะ แกประกอบอาชีพนี้อยู่จนอายุ55 ปี ตอนนั้นแก่เฒ่าลงกำลังวังชาก็แก่ตามไปด้วย คือธรรมดาเนี่ยฟันคอนักโทษต้องฉับเดียวขาด แต่แกสับซะ 4-5 ทียังไม่หลุดเลยหัวห้อยร่องแร่งร่องแร่งทุเรศในที่สุดแกก็โดนปลดออกจากตำแหน่งเพชฌฆาต ตามธรรมดาคนแก่ มักจะอยู่ไม่ค่อยเป็นสุขชอบทำโน่นทำนี่ไปตามประสาไม่มีอะไรจะทำก็หงุดหงิด เพชฌฆาตเคราแดงในบั้นปลายของชีวิตก็เอาแต่ทอดถอนใจ ทุกวัน ใครๆก็จะเห็นแกนั่งอยู่ตามต้นไม้เนี่ยคิดอะไรไปเรื่อยเปื่อยนะบางทีก็นอนเอามือก่ายหน้าผาก แกไม่ค่อยอยากจะพูดจะคุยกับใครว่าแกเซ็งในชีวิตแก วันหนึ่งพระสารีบุตรก็มาบิณฑบาตแถวย่านบ้านแกก็มาหยุดอยู่ที่บ้านของนายตัมพาธิกะเนี่ย นาย ตัมพาธิกะพอแลเห็นพระแกก็มีจิตใจเลื่อมใสว่าเอเรานี่ประหารชีวิตคนมาเสียนานบาป เราฆ่ามนุษย์เป็นอันมาก เวลานี้มีพระมายืนรับบิณฑบาตที่บ้านเรา ไอ้ข้าวยาคูที่หุงในน้ำนมก็มีอยู่บนบ้าน ถ้าเราถวายพระนี่เห็นจะดีเป็นแน่ทีเดียว อันที่จริงแกก็เสียดายยาคูเหมือนกัน เพราะว่าแกซื้อมา จะเอามาไว้กินเอง เพราะแกชอบแกไม่ได้กินมาหลายปีแล้วแต่แกขี้เหนียวแกก็ไม่ค่อยอยากจะซื้อพอไปซื้อมาก็เจอพระเลย มาพระมารออยู่หน้าบ้านอย่างนี้ตัดสินใจถวายพระดีกว่าว่างั้น แกก็นิมนต์พระสารีบุตรขึ้นไปบนบ้าน ก็ถวายยาคู เสร็จแล้วก็คอยพัดวี พระสารีบุตรให้เย็นสบาย ตอนนั้นพระสารีบุตรก็สังเกตเห็นว่าแกก็มีความต้องการอยากจะกินไอ้ข้าวยาคูนี้เหมือนกันนะ แกก็บอกว่า หลังจากที่ถวายแล้วเนี่ย นะ ก็คงจะต้องรอหลังจากที่พระฉันเสร็จแต่พระสารีบุตรก็บอกว่า โยม ทานอาหารของโยมเถอะนะ เดี๋ยวอาตมามีอาหารที่ได้มาจากบ้านอื่นแล้วนะเสร็จแล้วก็เอายาคูของแกเนี่ยคืนให้แก แกก็รับไปกิน พระสารีบุตรก็ลงมือฉันอาหาร พอทั้งพระทั้งโยม เรียบร้อยแล้ว พระสารีบุตรซึ่งรู้ประวัติของนายเคราแดงนี้อยู่บ้างก็ กล่าวธรรมะเล็กๆน้อยๆนี่ก็เห็นนายเคราแดงนี้นั่งกระสับกระส่าย ก็ถามว่าโยมเป็นอะไร นายตัมพาธิกะก็บอกว่าผมทำกรรมหนักนะครับ ผมฆ่าคนมามาก จิตใจผมฟุ้งซ่าน บาปเหลือเกินใจผมมัวระลึกแต่เรื่องที่ผมจะต้องตกนรกนะครับ เสร็จแล้ว พระสารีบุตร ก็บอกกับนายตัมพาธิกะบอกว่า ถ้าโยมเป็นลูกจ้างเขาทำนา เป็นลูกจ้างเขาไถนา นะ แล้วเกี่ยวข้าว ข้าวที่ได้ผลที่ได้ในนาเนี่ยเป็นของใคร เป็นของโยมหรือเปล่า ไม่ใช่ของผมหรอกครับ เป็นของเจ้าของนาเขาอะครับ ก็โยมที่ทำงานเนี่ย โยม ทำงานให้ใคร ทำให้หลวงนะครับ พอพูดอย่างนั้นน่ะในตัมพาธิกะแกก็เข้าใจว่าไม่บาปนะ เมื่อถูกพระ สารีบุตร ท่าน บอกอย่างนั้นนะ เสร็จแล้วพระสารีบุตร ท่านก็ บอกว่า คุณโยมตั้งจิตตั้งใจให้มั่น นะ แล้วก็ฟังธรรมต่อไป ท่านก็กล่าวธรรมคาถา ต่อไปพักหนึ่ง นายตัมพาธิกะก็นั่งฟังธรรมะด้วยความตั้งใจมีอารมณ์เป็นหนึ่ง ส่งใจไปตามกระแสแห่งธรรม จนกระทั่งได้บรรลุโสดาปัตติมรรค คือรู้ทางปฏิบัติเพื่อเป็นพระโสดาบัน พอเทศจบแล้วพระสารีบุตรก็ลากลับไป นายเคราแดงก็ตามไปส่งท่านหน่อยหนึ่งแล้วก็เดินกลับเข้าบ้านในระหว่างเดินเข้าบ้านก็โดน แม่โคขวิด จนกระทั่งถึงความตาย เสร็จแล้วก็ไปบังเกิดในสวรรค์ชั้นดุสิต ตอนเย็นวันนั้นเองภิกษุทั้งหลายก็นั่งสนทนากันในโรงธรรมที่วัดของพระพุทธเจ้าที่วัดเชตวันว่า นายเคราแดงมีอาชีพฆ่าคนมาตลอด เขาได้ทำกรรมหยาบช้ามาจนกระทั่งอายุเกือบ60แล้ว วันนี้หลังจากฟังธรรมจากพระสารีบุตรแล้วเนี่ยถูกแม่โคขวิดตาย ไม่รู้ว่าเขาจะไปเกิดที่ไหน พระศาสดาเสด็จมาถึงท่านก็ตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย พวกเธอคุยอะไรกันอยู่ภิกษุทั้งหลายก็กราบทูลเรื่องนายเคราแดง พระองค์ก็ตรัสว่า เธออยากรู้ไหมว่านายเคราแดงเนี่ยไปเกิดที่ไหน นายเคราแดงตอนนี้ไปเกิดในสวรรค์ชั้นดุสิตแล้ว ภิกษุทั้งหลายก็ทูลถามว่าก็นายเคราแดงฆ่าคนมาจนตลอดอายุของเขาทำบาปหนักอย่างนี้ จะไปเกิดในสวรรค์ได้อย่างไรพระพุทธเจ้าค่ะ พระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสบอกว่าภิกษุทั้งหลาย เพราะนายเคราแดงได้พบกัลยาณมิตรอย่างพระสารีบุตร ฟังคำสอนของพระสารีบุตร แล้วรู้เห็นตามนั้นอย่างชัดแจ้ง มีความเชื่อว่า สิ่งที่เขาได้กระทำลงไปนั้น เป็นการกระทำซึ่งทำไปโดยหน้าที่ และไม่ต้องรับผลนั้น ความคิดอย่างนั้นเมื่อเกิด เมื่อตายไป จึงไปเกิดในสวรรค์ชั้นดุสิต นายเคราแดงทำกรรมหนักขนาดนั้นฟังธรรมของพระเถระเพียงแค่วันเดียวยังมีคุณวิเศษเกิดขึ้นอย่างนั้นเชียวเหรอพระเจ้าค่ะ ภิกษุทั้งหลาย พวกเธออย่าถือเอาประมาณของธรรมะว่ามากหรือน้อย เพราะว่าคำพูดเพียงคำเดียว แต่ถ้ามีผล ทำให้จิตใจเนี่ย เบิกบาน ทำให้จิตใจ มี อำนาจมีความมุ่งหวัง ย่อมจะมีประโยชน์และวิเศษที่สุด แล้วพระองค์ก็ได้ตรัสพระคาถาว่าวาจาไร้ประโยชน์แม้ตั้งพันคำ ไม่อาจจะสู้คำเดียวแต่มีประโยชน์ฟังแล้วก่อให้เกิดความสงบระงับ ครับ
ไม่ได้ฟังนิทานกันมานาน เอ้าเดี๋ยวเล่านิทานให้ฟังสักเรื่องก็ได้นะครับเป็นนิทานพื้นบ้านของจังหวัดสระบุรีครับ ก็คือตำนานเสาไห้นะครับ ในอดีตกาลประมาณต้นกรุงรัตนโกสินทร์นี่เอง แรกประเดิมเริ่มสร้างกรุงเทพเป็นมหาธานีหรือว่าเมืองหลวงของสยาม ทางราชการก็ได้ถือตามลัทธิพราหมณ์ที่มีคติว่าเมื่อจะสร้างเมืองใหม่ก็จะต้องมีการสร้างหลักเมืองเพื่อความเป็นสิริมงคล แล้วเสาหลักเมืองนั้นก็จะต้องใช้เสาไม้ เสาไม้ที่จะใช้นี่จะต้องได้ขนาดพอที่ต้องการต้องเป็นไม้ที่มีลักษณะดีแล้วก็สวยงามเป็นพิเศษคือลำต้นใหญ่ต้นตรงไม่คด และเพื่อจะได้ไม้ตามมาตรฐานถูกต้องตรงตามตำรามาเป็นเสาเอก ทางราชการก็มีประกาศไปยังหัวเมืองหลายเมืองให้ช่วยกันเสาะหาคัดเลือกเสาไม้อย่างดีไปทำเสาเอก บรรดาเจ้าเมืองต่างๆก็ส่งคนของตัวไปหาไม้ที่มีลักษณะที่ว่านี้ถูกต้องตามตำรา หากันอย่างรีบเร่งทีเดียว ฝ่ายเจ้าเมืองสระบุรีก็ส่งคนของตัวไปเสาะหาไม้เหมือนกัน ปรากฏว่าพบไม้ตะเคียนทอง โดยอาศัยชาวบ้านป่าและพรานป่า ก็หาเจอแต่เอามาไม่ได้ เพราะเชื่อกันว่ามีนางตะเคียนสิงสถิตอยู่หากใครไปตัดมาก็จะถูกนางไม้เล่นงานให้มีอันเป็นไปต่างๆนานา เช่นให้เจ็บไข้ได้ป่วยหรือไม่ก็หักคอให้ตายไปซะเลยรู้แล้วรู้รอด เคยมีคนไม่เชื่อเรื่องอย่างนี้แล้วขืนไปทำเข้าก็ถูกนางไม้ตะเคียนหักคอตายมาแล้วหลายคน ผู้ที่ถูกนางไม้หักคอจะมีรอยเขียวคล้ำอยู่ที่คอทุกคนไป เมื่อเป็นอย่างนั้นชาวบ้านป่าและพรานป่าแถวนั้นก็ไม่กล้าตัดไม้ตะเคียนทองตามคำสั่งของทางการได้ แล้วคนอื่นๆก็ยิ่งกลัวกันใหญ่ในที่สุดก็ต้องปล่อยไม้ตะเคียนไว้ให้อยู่อย่างเดิม อยู่มาไม่นานมีผู้ชายคนหนึ่งเป็นชาวบ้านโคกสว่างจังหวัดสระบุรีชื่อนายตะ เป็นคนมีวิชาคาถาอาคม ได้ยินข่าวเรื่องลือกันถึงไม้ตะเคียนที่ว่านี่ก็เดินทางไปดูว่าทำไมถึงตัดไม่ได้ เมื่อไปถึง นายตะมองปราดเดียวก็รู้ว่าเป็นไม้ตะเคียนที่วิเศษเพราะว่าลำต้นตรงไม่มีคดเลย แล้วก็มีขนาดใหญ่และสวยงามมากเหมาะที่จะเป็นเสาเอกเป็นอย่างยิ่ง ครั้นพิจารณาใคร่ครวญดูก็รู้ว่าตะเคียนต้นนี้ตัดไม่ได้เพราะว่ามีนางไม้สิงอยู่ใครขืนตัดไปแล้วถูกนางตะเคียนเอาตายแน่ๆแล้วเราจะมีส่วนช่วยทางการยังไงดี มีทางอยู่ทางเดียวคือเราต้องทำพิธีขออนุญาตนางตะเคียนถึงจะปลอดภัย คิดอย่างนั้นแล้วนายตะก็ไม่รอช้าก็เริ่มทำพิธีบวงสรวงบูชานางตะเคียน สาระสำคัญก็เป็นการอัญเชิญนางไม้ให้ปรากฏร่างเพื่อจะขออนุญาตตัดต้นตะเคียน ถ้านางไม้อนุญาตก็ตัดได้ถ้าไม่อนุญาตก็ตัดไม่ได้ แต่ส่วนใหญ่ถ้าขอกันดีๆไม่ผลีผลามเอาไปโดยพละการก็คงจะไม่ขัดข้อง ครั้นทำพิธีเสร็จสรรพนายตะก็นั่งหลับเจริญสมาธิอยู่ครู่หนึ่ง พอลืมตามองไปข้างหน้าก็เห็นตะเคียนมายืนอยู่ตรงหน้า นางตะเคียนน่ะสวยเชียวก็รวบรวมสติสมาธิให้มั่นเข้าไว้ไม่ให้เกิดอาการสะทกสะท้านหวาดกลัวได้ มองดูกันอยู่ครู่หนึ่งนางตะเคียนก็ถามบอกว่าท่านมีธุระอะไรจะคุยกับข้า นายตะก็ยกมือพนมแสดงความเคารพ คือกับผมมีเรื่องจะรบกวนท่านครับ เนื่องจากทางราชการบ้านเมืองเขาต้องการไม้ดีไปทำเสาเอกสร้างหลักเมืองของกรุงเทพ มีผู้มาพบว่าไม้ตะเคียนทองต้นนี้ครับเหมาะสมที่สุดก็เลยอยากจะขออนุญาตตัดต้นตะเคียนทองแล้วก็ขออัญเชิญท่านไปเป็นเสาเอกเป็นหลักเมืองให้แก่เมืองหลวงไม่ทราบว่าท่านจะอนุญาตไหมตะเคียนทองต้นไม้เนี่ยเป็นวิมานที่อยู่ของเรานะเราอยู่ที่นี่มานานแล้วก็มีความสุขดี ก็ไม่อยากจะย้ายไปไหนอ่ะ แต่ว่านี่มันเป็นเรื่องของทางบ้านเมืองถ้าเป็นเรื่องส่วนตัวแล้วผมก็ไม่อยากจะรบกวนท่านเลย จะเอาอย่างนั้นเหรอ ก็ เอาฉันจะเสียสละเพื่อบ้านเมืองยอมให้ตัดต้นตะเคียนทองแล้วจะไปเป็นเสาเอกอยู่ในกรุงเทพแหมขอบพระคุณท่านมากที่อุตส่าห์สละประโยชน์สุขส่วนตัวเพื่อประโยชน์สุขส่วนใหญ่ของบ้านเมืองครับ แต่ว่าตัวท่านเองจะต้องเป็นผู้ไปส่งเราให้ถึงกรุงเทพนะท่านต้องไปด้วยตัวเองนะ ตกลงครับตกลงผมจะไปส่งให้ถึงกรุงเทพเจ้าแหละ นายตะก็กราบไหว้นางไม้พอเงยหน้าขึ้นแม่นางตะเคียนก็หายแวบไปแล้ว นายตะก็ดีใจที่นางไม้อนุญาตก็รีบเดินทางไปแจ้งทางเจ้าเมืองสระบุรีว่าตัวได้ทำพิธีขออนุญาตนางตะเคียนเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ขออาสานำพรรคพวกมาตัดต้นตะเคียนส่งให้ทางการ เจ้าเมืองสระบุรีก็อนุญาตด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่ง2 วันต่อมานายตะก็พาพรรคพวกมาช่วยกันตัดไม้ตะเคียนทอง ซึ่งปรากฏว่าตัดได้อย่างง่ายดายโดยไม่ปรากฏว่ามีใครเป็นอะไรสักคนเดียว เมื่อตัดต้นโค่นลงแล้วก็ช่วยกันริดกิ่งเล็กกิ่งน้อยออกขัดเกลาต้นให้กลมสวยงามแล้วก็นำลงน้ำตระเตรียมจะนำไปกรุงเทพ แต่ว่าหยุดพักเหนื่อยสัก 2-3 วันก่อนเพราะว่าการนำเสาไม้ตะเคียนไปกรุงเทพได้เนี่ยจะต้องล่องไปตามลำน้ำ ซึ่งก็จะต้องผูกแพแล้วก็ตระเตรียมเสบียงเดินทางอีกด้วย ระหว่างหยุดพักแล้วก็เตรียมการอยู่นั่นเองก็มีผู้ชาย7 คน ที่ทำงานอยู่ด้วยกันนั่นแหละเกิด อิจฉาตาร้อนในตะขึ้นมา ที่สามารถโค่นไม้ตะเคียนได้ในขณะที่ใครๆไม่อาจจะทำได้สักคน ทั้งหมดก็ปรึกษากัน
นี่ถ้าไอ้ตะมันทำสำเร็จนะมันคงจะได้บำเหน็จรางวัลอย่างมากเชียวนี่นะ
ก็ใช่ดิ ถ้ามันทำสำเร็จนะมันจะต้องมีหน้ามีตาเกินใครๆแน่ๆฮะ
แล้วเราจะปล่อยให้มันมีชื่อเสียงเกินหน้าเกินตาพวกเราไปได้ยังไงอ่ะ
ใช่เราควรจะหาทางกำจัดมันซะก่อนที่มันจะส่งไม้ตะเคียนไปกรุงเทพว่ะ แล้วเราก็ต้องรีบลงมือเร็วๆนะเฮ้ยแต่ไอ้ตะมันมีคาถาอาคมนะ เราจะเล่นงานมันได้ยังไงอ่ะ เอ้ยต่อให้มันมีคาถาอาคมเก่งกล้าขนาดไหนโดนไม้เสียบก้นนะมันต้องตายยังเกียด จริง กูเคยได้ยินมาพวกคนมีคาถาหรือว่าหนังเหนียวยิงแทงฟันไม่เข้านี่ เขาให้เอาไม้เสียบก้นตายทุกรายฮะ แล้วทีนี้เราจะเข้าถึงตัวมันยังไงอ่ะ พวกเราทั้งหมด7 คนก็ต้องปลอมตัวเป็นตาเถนมาบอกว่ามาจากนครสวรรค์แล้วค่อยหลอกล่อให้มันตายใจ ชายทั้ง7 คนก็ปลอมตัวเป็นตาเถนเดินผ่านมาทางนั้นแวะพักเหนื่อยเข้าไปทักทายนายตะ บอกว่าเดินทางมาจากนครสวรรค์ขอหยุดพักแวะดื่มน้ำหน่อย นายตะก็ให้การต้อนรับนำน้ำมาให้ดื่ม จากนั้นก็พูดคุยกันอย่างเป็นกันเองเกิดความสนิทสนมกันอย่างรวดเร็ว เมื่อนายตะวางใจก็ถูกชายทั้ง7ลวงไปฆ่าโดยการใช้ไม้เสียบก้นจนถึงแก่ความตาย แล้วก็นำศพไปยืนพิงต้นไม้อยู่กลางทุ่งนา ที่แห่งนั้นก็เลยมีชื่อเรียกในภายหลังว่าทุ่งผียืนตาย ผู้ชายวัยร้ายทั้ง7ที่ฆ่าได้แม้กระทั่งคนที่ไม่เคยโกรธเคืองกัน ต่อมาก็เดินทางไปในตำบลหนึ่งแล้วก็ถูกฆ่าตายที่นั่นทั้งหมด เข้าทำนองให้ทุกข์แก่ท่านทุกข์นั้นถึงตัว แล้วที่นั่นก็มีชื่อเรียกกันต่อมาว่าบ้านสัตตเถนแปลว่าบ้านตะเถน7ตน ซึ่งผู้คนก็เรียกเพี้ยนกันไปในภายหลังว่าบ้านสันตะเถน นายตะนะรับปากแม่ตะเคียนไว้ว่าจะพาไปส่งถึงเมืองหลวง แต่เมื่อพาไปไม่ได้แม่นางตะเคียนก็เกิดความเศร้าโศกเสียใจเป็นนักหนา ร้องร่ำคร่ำครวญหวนไห้อยู่ถึง3 วัน 3 คืน แล้วก็จมลงไปอยู่ใต้น้ำซึ่งอยู่ในสายแม่น้ำป่าสักจังหวัดสระบุรี และที่ตรงนั้นได้มีชื่อเรียกกันมาว่าบ้านเสาร้องไห้แต่พูดกันไปพูดกันมาก็หดสั้นเข้าเป็นบ้านเสาไห้อย่างที่เรียกกันในปัจจุบันนี้ครับ ยังมีเวลาเหลือเดี๋ยวเล่าเรื่องนิทานพื้นเมืองของจังหวัดตราดให้ฟังอีกเรื่องครับ มีเศรษฐีตระกูลหนึ่ง รวยไม่ธรรมดาเชียวมีทรัพย์สมบัติมากมายหลายอย่างมั่งคั่งบริบูรณ์พูนสุขเหนือกว่าใครๆในเมืองตราด ขนาดว่าถ้าจะนำเงินทองของเขามาหล่อเป็นรูปสัตว์ต่างๆเช่นช้างม้าวัวควายก็ยังไม่มีวันจะหมดสิ้นไปได้ แต่ว่าเป็นที่น่าเสียดายที่เศรษฐีไม่มีบุตรธิดาเอาไว้สืบสกุลแม้แต่คนเดียว วันหนึ่งเศรษฐีก็นั่งคุยกับภรรยาตามประสาผัวเมียด้วยเรื่องต่างๆนานา มีอยู่ตอนหนึ่งเศรษฐีก็ถามภรรยาบอกว่า ทรัพย์สมบัติทั้งหลายเนี่ยได้มาเพราะใครกันนะเธอตอบได้ไหม ภรรยาก็ใคร่ครวญอยู่นานหนึ่งแล้วก็บอกก็ได้มาเพราะเราสองคนนะสิเราสองคนช่วยกันสร้างมาด้วยน้ำพักน้ำแรง อิตาเศรษฐีไม่พอใจคำตอบของภรรยา เพราะเราสองคนที่ไหนอ่ะฉันคนเดียวต่างหากฉันเพียงคนเดียวที่ทำให้ทรัพย์สมบัติเหล่านี้มันมีขึ้นมา ไม่ใช่ท่านเศรษฐีคนเดียวนะ เราสองคนน่ะช่วยกันต่างหากร่วมด้วยช่วยกันในของเหล่านี้มันถึงได้มีขึ้นในบ้านเรา สามีผู้มีจิตใจละโมบโกรธจัดก็ขับไล่ภรรยาออกจากบ้านเอาละเมื่อเธอเห็นไม่ตรงกับฉันเธอก็อย่าอยู่เลยออกไปจากบ้านนี้ซะโดยดีคนเห็นไม่ตรงกันจะอยู่รวมกันได้ยังไงออกไปออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้ไปเลยนี่ฉันไล่เธอแล้วนะ ภรรยาก็ไม่นึกเลยว่าชีวิตของตัวจะลงเอยแบบนี้ก็ร้องไห้เสียใจคร่ำครวญ เดินออกจากบ้านไปโดยไม่ได้หยิบข้าวของสำคัญอะไรไปด้วยเลยที่ติดตัวไปก็มีเพียงผ้าห่มกับผ้านุ่งสองผืนเท่านั้น ผ้าห่มนั้นเป็นผ้าแพรเนื้อดี ผ้านี้ถ้าขว้างไปในป่าหนามก็จะลื่นไม่ติด สิ่งที่มีติดตัวอีกอย่างก็คือแหวนเรียกกันว่าแหวนแก้วพานเมือง เท่านั้นแหละที่นางมีติดตัวไปนางก็เดินพลางร้องไห้พลาง ระหว่างเดินทางก็นางคิดถึงวิธีจะช่วยตัวพ้นจากความลำบากก็อธิษฐานจิตขึ้นว่า ถ้าข้าพเจ้าขว้างผ้าผืนนี้ขึ้นไปบนหลังคาบ้านใครแล้วก็ติดค้างอยู่บนบ้านหลังนั้นข้าพเจ้าจะไปขออาศัยอยู่บ้านหลังนั้น ครั้นอธิษฐานจิตแล้วก็ลองเสี่ยงทายไปเรื่อยๆปรากฏว่าผ้าแพรไม่ยอมติดหลังคาบ้านใครเลย ผู้ชายบางคนอุตส่าห์ลงทุนตัดหนามขึ้นเอาไปวางบนหลังคา ด้วยหวังจะได้อดีตเศรษฐีนีมาเป็นภริยา กะว่าเดี๋ยวเขามาขว้างผ้าแพรแล้วมันจะได้ติด แต่ปรากฏว่าผ้าแพรก็ลื่นไหลลงพื้นดินไม่ติดเลยสักนิดพวกผู้ชายหลายบ้านก็เลยผิดหวังไปตามๆกัน นางก็เดินไปถึงบ้านหลังเล็กหลังหนึ่งก็ขว้างผ้าขึ้นไปบนหลังคา ผ้าติดบนหลังคาไม่ตกลงมาบนพื้นดินก็คิดว่าบ้านนี้แหละเป็นเรือนตายให้อาศัยเป็นครั้งสุดท้ายของชีวิต ก็ตัดสินใจเดินขึ้นไปบนบ้านมองหาเจ้าของบ้านก็ไม่เห็นใคร ลองเดินไปดูรอบๆเห็นมีหม้อข้าวลูกหนึ่งกระชามอีก3 ลูก เจ้าของบ้านเป็นใครกันนะจะเป็นผู้ชายหรือว่าผู้หญิงกันนะ ถ้าเป็นผู้ชายเราจะยอมเป็นภริยาหรือถ้าจะให้เป็นคนรับใช้ก็ไม่ว่าถ้าเป็นผู้หญิงเราจะขอเป็นสหายหรือถ้าจะเป็นคนใช้ก็ได้เหมือนกัน นางคิดเสร็จแล้วก็จุดตะเกียงนั่งรออยู่ ฝ่ายเจ้าของบ้านเป็นผู้ชายยากจนตอนนั้นไปเที่ยวตัดฟืนอยู่ในป่า พอเย็นย่ำค่ำสนธยาก็หาฟืนกลับมาบ้านไหลลู่เชียว ครั้นถึงบ้านก็เห็นมีแสงตะเกียงก็นึกเอะใจว่ามีใครมาหาตัวหรือยังไงก็ส่งเสียงทักทาย มีใครมาหาฉันน่ะ ฉันเองอะ ใครอะ พอขึ้นไปบนเรือนก็เห็นเป็นคนแปลกหน้าก็ตกใจ เอ๊ะแล้วนี่เธอเป็นใครขึ้นมาบนเรือนของฉันได้ยังไงอะเนี่ยนางก็ไหว้ด้วยความนอบน้อม คุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นเมียของเศรษฐีถูกเศรษฐีขับไล่ไสส่งมาตอนนี้ไม่มีที่พึ่งพาอาศัยจะมาขออาศัยอยู่ด้วยจะให้เป็นเมียก็ได้จะให้เป็นคนใช้ก็ไม่ขัดข้องแล้วแต่พี่จะเห็นสมควรเถอะเจ้าค่ะ นางจะมาอยู่กับเราไม่ได้หรอกเราเนี่ยจนจนเพียงลำพังตัวเราคนเดียวยังเอาตัวไม่รอดเลยหาเลี้ยงแค่กระเพาะเดียวยังไม่ค่อยจะพอกินถ้านางมาอยู่ด้วยอีกคนนี่พากันอดตายแน่ๆเลย ไม่เป็นไรหรอกพี่ฉันจะช่วยพี่ทำมาหากินแม้ว่าเราจะจนแต่ถ้าเรารวมสองแรงช่วยกันแข็งขันก็ย่อมจะอยู่รอดนะพี่นะแล้วชีวิตเราจะดีขึ้นแน่ๆ เอางั้นเหรอ เอาอยู่ก็อยู่เราอยู่เป็นผัวเมียกันก็แล้วกันง่ายดีฉันไม่กล้าให้เธอเป็นคนใช้หรอกเพราะฉันเองก็มีฐานะไม่ต่างอะไรกับคนใช้อยู่แล้ว เธอต่างหากน่าจะเป็นนายของฉันเพราะว่าเธอเคยเป็นเมียเศรษฐีมาแล้ว เสร็จแล้วเมื่ออยู่กันมานานหลายวัน ชายยากจนก็ถามนางบอกว่า ไหนว่าจะช่วยกันทำงานไงอ่ะฮะ มาช่วยกันดิ ไม่ต้องห่วงหรอกฉันต้องช่วยพี่แน่เสร็จแล้วนางก็ถอดแหวนส่งให้ พี่เอาของนี้ไปขายนะจะได้เงินมาไม่ใช่น้อย ชายยากจนก็ถือแหวนไปขายในที่หลายที่หลายแห่งออกจากบ้านนั้นเข้าบ้านนี้เข้าบ้านโน้นแต่ปรากฏไม่มีใครกล้าซื้อไว้เลยเพราะว่าแหวนวงนั้นราคามันสูงมากชาวบ้านแถบนั้นไม่มีใครมีสตังค์พอจะซื้อหาไว้ได้ เขาก็คิดขึ้นว่าไอ้ของเหลืองๆเขียวๆนี่มันช่างไม่มีประโยชน์อะไร ขายให้ใครก็ไม่มีใครซื้อสักคนแล้วจะเก็บไว้ทำวิมานอะไรอ่ะ คิดอย่างนั้นแล้วก็ขว้างเข้าป่าไปแล้วก็เดินกลับบ้านโดยอาการหน้านิ่วคิ้วขมวด เห็นภรรยาก็บอกไอ้ทองเหลืองเขียวๆอะไรที่ให้ไปขายไม่ได้เรื่องไม่มีใครก็ซื้อเลยอ่ะ แล้วอยู่ที่ไหนล่ะพี่ขว้างเข้าป่าไปแล้วมันมีประโยชน์อะไรเอาไว้ทำไม พี่รู้ไหมนั่นน่ะเป็นแหวนทองมีค่ามากมายนักเหลืองๆน่ะทองคำแต่เขียวๆน่ะคือแก้วมณีนะพี่นะ งั้นเหรอ บนเขาที่ฉันไปตัดฟืนมีเป็นก้อนขนาดใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มไอ้เขียวๆที่ว่าเนี่ย งั้นเหรอพี่เดี๋ยวเราไปขุดขนออกมาบ้านเราเถอะว่าแล้วก็ชวนกันไปขุดทองบนเขา ขุดแก้วมณีมาก็ขนมาไว้ที่บ้านเอาบางส่วนไปขายก็ได้เงินมาเยอะแยะกลายเป็นเศรษฐีภายในพริบตา ฝ่ายเจ้าเศรษฐีขี้งกฐานะก็แย่ลงตามลำดับครั้นได้ข่าวว่าภริยาเก่าไปได้สามีใหม่แล้วมีฐานะร่ำรวยถึงขั้นเศรษฐีก็ใช้อิทธิพลต่างๆนานาเพื่อจะเอาเงินเหล่านั้นมาเป็นของตัว แต่พอขนไปบ้านเงินเหล่านั้นก็กลับกลายเป็นก้อนดินไปหมดนำความผิดหวังมาสู่เศรษฐีเป็นอย่างมาก ส่วนเงินของฝ่ายภริยาก็กลับเพิ่มพูนคูณทวีขึ้นอีกอย่างแปลกประหลาดสองสามีภริยาก็อยู่กินกันอย่างมีความสุขจนตลอดชีวิตครับนั่นเป็นตำนานนิทานพื้นบ้านของเมืองตราดครับเวลาหมดแล้วท่านผู้ฟังที่เคารพเดี๋ยวพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ